หนังมุ้ง เจ้าของเดิมตีบ้างไหมเนี่ย ยังใหม่อยู่เลยนะครับ คือแบบ ใหม่มาก ใหม่เลยแหละ สวัสดีครับถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกคนห่างหายกันไปสักพักหนึ่งไม่ได้อัพคลิปเลยนะฮะเพราะว่า เจ้าตัวกลองคู่ใจของผม เนี่ยนะครับตัวนี้ มีปัญหาละนะครับก็เริ่มติดติดดับดับตรง hi-hat นะครับตรงแป้นนี้ นะอย่างนี้เคยซ่อมมารอบนึงละแต่ว่ามันก็ด้วยอายุการใช้งานเป็น10 ปีได้ก็เลยตัดสินใจอยู่เหมือนกันว่าจะ หากลองตัวใหม่ที่มันให้ sound ที่มันแตกต่างจากเดิมที่เราเคยใช้อยู่เนาะแล้วก็จะได้มีแบบอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ฟังบ้างนะครับ โดยโจทย์ในการหากลองครั้งนี้ก็คือผมอยากได้เป็นกลองไฟฟ้าที่เป็นชุดละก็คือแบบเหมือนอยากจะแบบ ออกไม้ออกมือบ้างนะทีนี้เล่นแพดอย่างนี้นานๆมันก็เบื่อนะครับมันก็คนละ feel กับกลองชุดอะนะก็รอบนี้เราก็เลยอยากจะได้ของที่มันเสียงดีแต่ราคาถูกด้วยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นมือหนึ่งของใหม่เพราะว่าตัวผมเองก็ ไม่ได้ใช้ไปออกงานอะไรมากมายนะครับส่วนใหญ่ก็ตีเล่นที่บ้านแล้วก็ทำคลิปลง YouTube แค่นั้นเอง ก็เลยไปลองเลื่อนๆดูในกลุ่มที่เขาซื้อขายเครื่องดนตรีมือสองแล้วก็ลองศึกษาดูว่ามีรุ่นไหนบ้างอยู่ในราคาที่ไม่แรงเกินไปนะครับก็ไปรู้จักกับเจ้ากลองตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้นะครับ นี่ครับมันก็คือเจ้ากลองไฟฟ้า NUX รุ่น DM-210 นะครับก็จะเป็นราคาที่ประหยัดที่สุดของยี่ห้อนี้แล้วแหละแล้วก็ในราคาไล่ๆกันเงี้ยนะครับผมก็ได้ศึกษาข้อมูลดูและทั้งในเว็บไซต์ทั้งใน YouTube นะครับของไทยและก็ต่างประเทศด้วย ก็ดูเขารีวิวฟัง sound ฟังเสียงเยอะมากครับคือหลายเดือนเลยแหละ จนมั่นใจว่าเราชอบเสียงประมาณแบบนี้นะครับก็ ตัดสินใจลองหามือสองดูเพราะว่ามือหนึ่งตอนนี้รุ่นนี้ขายอยู่ประมาณสัก 16,000 นะครับช่วงราคาปัจจุบันล่าสุดณตอนนี้นะแต่ว่าไปได้มือสองมาเนี่ยครับประมาณ 11,000 หมื่นนิดๆต่อเขา <laughs> นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่จะได้ของแบบราคาไม่แรงตามโจทย์ที่ต้องการมาแล้วนะครับก็ยังสะดวกด้วยเพราะว่าเราอาจจะไม่ต้องประกอบ ชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับนี่อันนี้ก็ไปยกมาจากที่บ้านเขาเลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาช่วยกันเปิดกล่องดูหน้าตามันพร้อมๆกันไปเลยก็แล้วกันนะครับ มาว่าแล้วก็มาลุยกันเลยนะครับส่วนเจ้าตัวนี้ ไม่ต้องน้อยใจยังไงก็เดี๋ยวก็คงยังได้ใช้งานสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะ มาเริ่มกันเลยครับ อันนี้ก็คือจริงๆตอนที่ไปที่บ้านเขาก็ตั้งเป็นชุดไว้เลยนะ แล้วก็โอ้เขาดีมากเลยอะให้ทั้งกล่องให้ทั้งถุงคือเหมือนสภาพเหมือนของใหม่เลยอะดูดิ นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ถุงที่มีพวกคู่มือเนาะแล้วก็ใบรับประกันต่างๆนะครับอ๋อมีอันนี้ด้วยนะ นี่ ป้าย นี่ครับสเน่ห์ โอ้ คือแบบ ใหม่มากใหม่เลยแหละ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ครับตัว Hi-Hat Control แถมไม้กลองมาด้วยนะฮะ เป็นไซส์ 5A โอเคนี่ก็คือตัวทอมนะ นี่ครับก็จะมีทอมมาให้3ใบนะฮะไซส์เดียวกันหมดเลย อุ้ย หนังมุ้ง เจ้าของเดิมตีบ้างไหมเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวคลิกนะครับที่เหยียบกระเดื่อง ก็มีให้ด้วยนะ โอ้อันนี้คือตัว แป้นกระเดื่อง นี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว พิโดที่แถมมา เดี๋ยวไว้ค่อยลองกันอีกทีหนึ่ง เหลืออะไรบ้างนะครับก็เป็นพวก ขาจับฉาบ พวกแคลมต่างๆอุปกรณ์น็อตเล็กๆน้อยๆอันนี้เจ้าของเขา ประกอบให้เลยตั้งแต่ที่บ้านนะครับ อันนี้ไม่ได้มารื้อใหม่ก็เลยยกขึ้นรถมาเลยเนาะ ตัวฉาบของเรานะฮะ แกะดู โอ้ นี่ มันก็จะมีฉาบมาให้แล้วก็เป็น hi-hat ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาค่อยประกอบทีเดียว แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับตัว sound module ของมัน อันนี้ โอเค สายไฟ เดี๋ยวมาช่วยกันประกอบแล้วกัน ใกล้เสร็จแล้วฮะเหลือตัวโมดูลแล้ว อันนี้ก็ ไม่น่ายากนะ โอเคตอนนี้ติดตั้งตัวโมดูลเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะมา เนี่ยก็ต้องมาไล่สายดูว่า ต้องเสียบอะไรตรงไหนบ้างแต่ว่าดูแล้วไม่ยากครับมันจะมีเขียนบอกอยู่เลยว่า อันนี้เป็นเนี่ยทอม1เนี่ยฮะ แต่ละเส้นแต่ละเส้นมันก็จะมีให้ดูเลยว่าอันไหนไปเสียบอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวไป ไล่เสียบกันเลย โอเคครับก็จะประมาณนี้เสร็จสักที นะเดี๋ยวปิดป้ายให้หน่อยหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยว อันนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมคงมา set up อะไรเพิ่มเติมนิดหน่อย แล้วก็ศึกษา ตัวคู่มือวิธีการใช้งานเพิ่มเติมอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า เรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าเป็นยังไง วันนี้กว่าจะประกอบเสร็จก็เกือบเที่ยงคืนแล้วอะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปเก็บความเรียบร้อยพวกสายต่างๆอะไรนี้เนาะให้มันเป็นระเบียบนิดนึงนะครับ แล้วก็โอ้โหดูพอพื้นที่มันกว้างขึ้น อาจจะต้องมีการใช้พรมรองพื้นด้วยนะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวขอเก็บความเรียบร้อยอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มา รอฟังเสียงกันในคลิปหน้าเนาะหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าผมไม่ได้เล่นดนตรีอาชีพนานมากแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ไปทำงานประจำแต่ก็จะพยายามหาเวลามาอาจจะทำคลิป cover กลองบ้างนะครับ หรือว่าแชร์ประสบการณ์เทคนิคไอเดียต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ลองดู ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอไปนอนก่อน พรุ่งนี้ต้องไปทำงานนะฮะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ